กูอะ มีคลิปติดขายให้มึงว่ะ กูรับรองเลย เทื่อเนี่ยเด็ดแน่นอน เออเอาอเมริกาโน่บ่หวานแก้วหนึ่งครับ อุ๊ย
เออ เดี๋ยวสวยเก็บให้จ้ะ อันนี้จ้ากุญแจ
ขอโทษด้วยครับพอดีผมซุ่มซ่ามเองอะ
บ่เป็นหยังจ้าตกอีกจัก10เทื่อน่ะสวยก็จะเก็บให้คือเก่า
จั่งใดก็ขอบใจหลายๆเด้อครับ แล้ว ผู้สาวมากับไผน้อครับนี่
มาคนเดียวจ้า
โอ้ บ่น่าเชื่อเลยนะครับว่า คนงามๆแบบเนี้ยสิมาคนเดียว นึกว่าแต่มากับผู้บ่าว คันซั้น ผมขอ LINE ไว้ได้บ่ครับ เผื่อจั่งได้คุยกัน
ได้จ้า เป็นหยังจะบ่ได้
เออ ฮัลโหล กูอะ มีคลิปติดขายให้มึงว่ะ กูรับรองเลย เทื่อเนี่ยเด็ดแน่นอน อืม ฮัลโหลสวย
ฮัลโหลจ้า
มื้ออื่นอ้ายไปหาได้บ่ เดี๋ยวอ้ายอะ สิพาไปกินอิหยังแซ่บๆ
ได้จ้าอ้าย เป็นหยังจะบ่ได้ สวยน่ะก็รอให้อ้ายโทรมาอยู่
โอเคครับ เดี๋ยวมื้ออื่นน่ะ พ้อกันเนาะ
จ้าอ้าย
เอ้า ไอ้มืดหวัดดีจ้าแม่นจั่งใดน้อยืนโดนๆเมื่อยบ่นี่
อ๋อ สวัสดีครับคุณฟ้าบ่เมื่อยดอกครับ แต่ก็ ปวดหลังปวดเอวอยู่ ถ้ายืนโดนๆนี่ก็บ่ไหวคัก
อ๋อ พอดีเลย ฝ่าซื้อยากระใสเส้นตามังกรดำมาฝากไอ้มืดพอดีเลย ยาตัวเนี้ยนะมันดีบักคักเลยได้อาย ซอยในเรื่องปวดหลังปวดแอว ปวดตามคอตามเส้นตามเอ็นได้ดีบักคักเลย ไอ้มืดยืนโดนๆแบบนี้นะลองเอาไปกินเบิ่งเด้อหามันสิเศร้า
ฮะ คุณฟ้าซื้อมาฝากผมบ่ครับ
แมนจ้า
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อคุณฟ้านี่ใจดีบักคัก เมตตากับผมมาตลอดเลย
โอ้ยว่าเป็นหยังดอกจ้ะไอ้มืด ไอ้มืดนะก็ค่อยดูแลสอดส่องหอเฮามาตลอดเวลาเลย กับถือว่าเป็นสิทธิ์น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากฟ้าจ้า
อืมว่าแต่มันกระปุกละจักบาทละครับนี่
กระปุกละ390 บาทจ้ะอ้ายเนี่ยนะกระปุกหนึ่งกินได้ตั้งบัก10เทื่อพุ่นเด้แล้วก็แถมกินมาโดนน่ะก็หายขาดเลยเออ อ้ายยืนโดนแบบนี้นะอ้ายลองเอาไปกินเบิ่งเด้อมันสิได้หายจากการปวดแข้งปวดขา
โอ้ ขอบคุณหลายๆด้วยครับคุณฟ้า
จ้าว่าเป็นหยัง
โอ้ขอโทษนะครับ ได้เอาบัตรประชาชนมานำบ่ครับผมต้องขอตรวจก่อน
เออ พอดีว่าผมลืมเอามาไหมครับ
ถ้าเรื่องมาม่าผมคงให้เขาหอพักบ่ได้หรอกครับ ต้องกลับไปเอาบัตรมาไว้ก่อน
อีหยังวะ แค่ลืมเอาบัตรประชาชนมานี่ ถึงก็บ่ให้เขาเลยติ นี่มันหอผู้สาวผม จังใดผมก็สิเข้า
ขอโทษนะครับถ้าเรื่องมาม่าก็ผมบ่สามารถให้เขาหอพักได้พอดีมันเป็นกฎของทางหอพักอะครับผม ข้าสั่นน้องก็กลับไปเอาบัตรประชาชนมาก่อนเด้อครับ
กดเหี้ยอหย่างของมึงวะ ก็แค่ลืมเอาบัตรมา
อ้าวคุณ กรุณาเว้าดีๆนะเด้อรปภ.เพิ่นก็เฮ็ดตามหน้าที่ถ้าคุณบ่มีบัตรน่ะคุณก็บ่ได้เข้าเพิ่นก็เว้าถูกแล้วกรุณาเว้ากับเขาดีๆแน่
อ้าว แล้วตัวมันไผนี่มาเสือกหยังนำ
เอาแล้วเป็นหยังล่ะ
พ่อไม่อยากมาเสียเวลานำผมมีธุระ
เดี๋ยวก่อนครับคุณโทษนะครับขอบ่ได้เด้
เฮ้ยหน้าตาก็ดีแต่เฮ็ดโตเป็นตาสร้างคัก
อ้ายเกือบเข้ามาบ่ได้แล้วเมื่อกี้นี่
เอ้า เป็นหยังคือจะเข้ามาบ่ได้
กับรปภ.หน้าคอนโดล่ะจักเป็นแม่งหยัง ภาษาอ้ายลืมเอาบัตรประชาชนมาซื่อ แม่งสิบ่ให้อ้ายเข้า
อ๋อ รปภ.คอนโดนี่น่ะตั้งเป็นตาซังตั่ว หน้าตาเป็นตาย้านก็เป็นตาย้าน แถมยังผู้ร้ายอีกต่างหาก ก็เลยอยากจะหาเรื่องอ้ายซื่อนั่นล่ะ
ว่าแต่ มื้อนี้สวยคือน่ารักแท้ สวยสมชื่อคักเนาะ
โอ๊ย ก็บ่ขนาดนั้นดอก อ้ายก็เว้าคักโพด
อ้ายว่า เราสองคนน่ะ มาหาหยังเล่นนำกันดีบ่
แล้วว่าแต่ เราจะเล่นหยังกันดีนะ
เล่นจ้ำจี้กันบ่ล่ะ
โอเคจ้า คันซั้นเดี๋ยวสวยขอตัวไปอาบน้ำก่อนเด้อ พอดีว่าสวยเพิ่งมาจากเรียนน่ะ เหงื่อเต็มตัวเลย
โอเคครับ ฟ้าวอาบเด้อคันอ้ายท่าอยู่
จ้า
กินสาววัยรุ่นนี่ มันหอมอีหลีเนาะ กูนี่โคตรฟินเลยว่ะ
เอาเฮ้ยมึงเห็นยังน่ะ เฮ้ย เอาเฮ้ย
ปล่อยกูบักสัตว์ปล่อยกู
มึงจะเห็นยังบักโรคจิต
เป็นอีหยังกันนะ
กับบักรปภเนี่ยครับ มันไม่แอบถ่ายคนอาบน้ำครับ
ฮะ
อย่าไปฟังมันนะครับ บักโรคจิตนี่มันแอบถ่ายคุณสวยอยู่ในห้องน้ำ
อย่าไปเชื่อมันครับ มันน่ะกำลังแก้ตัวเพื่อใส่ร้ายผม
มึงมาต้องมาแก้ตัวเลยมึงอะไรแอบถ่าย
ไปแอบถ่าย มึงล่ะถ่ายมึงยังมาแก้ตัว
นี่มึงยังมากล้ายอมรับอีกอยู่ติฮะบักโรคจิตฮะ
เกิดอิหยังขึ้นน่ะ
สวยมากพอดีเลย บักรปภนี่ มันลักถ่ายคลิปสวยตอนสวยอาบน้ำอ่ะ
จำมาเลยครับคุณตำรวจบักนี่แหละครับเป็นคนแอบถ่ายมียิงอยู่ในหอผม
บักโรคจิตมึงนั่นล่ะที่แอบถ่ายคลิปกูน่ะหน้าตาอัปปีแบบนี้คิดติว่ากูจะเชื่อได้ข้าวบอกของมึงนะฮะคุณตำรวจคะเบิ่งหน้าตาสองคนนี่แล้วเทียบใส่กันเลยค่ะว่าไผหน้าเชื่อถือกว่ากัน กูคิดไว้แล้วว่าคนจังมึงน่ะสักมือหนึ่งเซ็ตยังแบบนี้ บักโรคจิตเอ้ยคนหน้าตาดีๆหล่อๆแบบไอ้ต้นน่ะบ่มีทางเฮ็ดหยังทุเรศทุเรศแบบนี้ได้ดอกนอกจากมึงน่ะคุณตำรวจคะจับมันไปโรงพักได้เลยค่ะ
เชิญครับ เชิญไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจครับ
มันโมเมนแบบนี้นะครับคุณตำรวจบักเนี่ยมันเป็นคนแอบถ่ายมันโมเมนผม
เออค่อยๆบอกค่อยๆจากันก่อนเดี๋ยวบ่จ้า
บ่ได้ครับ ต้องไปคุยกันอยู่โรงพัก แต่ว่าถ้ามีหลักฐานนะคอยเอามายืนยันที่หลัง แต่ว่าตอนนี้ ต้องพาผู้ต้องหา ไปให้ปากคำอยู่สถานีตำรวจก่อนครับ เชิญครับ
เอา แม่งเอ้ย
ไอ้ต้นเป็นหยังไรบ่
อ้ายบ่เป็นหยังหลายดอก ว่าแต่ อ้ายขอบใจสวยหลายเด้อที่เชื่อใจอ้าย
จ้าบ่เป็นหยังไรก็ดีแล้ว
เฮ้ย นั่นมักโรคจิตโตจริงนี่หว่า มึงเจอกูแท้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณตำรวจ ค่ะ คุณตำรวจจำหอมือว่าที่คุณตำรวจมาจับคนร้ายได้บ่ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณตำรวจ หนูพ้อคนร้ายโตจริงแล้ว แล้วหนูก็มีคลิปหลักฐานพร้อม คุณตำรวจฝ่าวมาเด้อค่ะ
ไผมานี่
เฮ้ยหยุด เฮ้ย เดี๋ยวนี่มันนี่ยังกันนี่ครับผมว่ามันต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันนี่นี่
มึงหุบปากไปเลยบักสาดซัว บักหนาบ่อายเอ้ย จับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ จับมันไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะ มันต้องมีอหยังเข้าใจผิดกันแน่นอนเลยนี่
เข้าใจผิดบ่ค่ะ เข้าใจผิดบ่ค่ะ ถ้าสันเบิงนี่ นี่
เฮ้ย มันมาอยู่ในกระเป๋ากูได้ยังไงวะ
ถ้ายังบ่เชื่ออีก นี่ หลักฐาน มึงยังสิกล้าปฏิเสธอีกบ่
มึงรวบออกดีนี่เลยเนอะ
มึงบักโรคจิตบ่น่าเสือเลย เป็นหยังมึงก็ต้องเฮ็ดตัวทุเรศทุเรศแบบนี้น้ำวะ หน้าตาดีๆแบบมึงน่ะบ่ควรมาเฮ็ดตัวเลวๆแบบนี้ด้วยซ้ำ
ต่อไปนี่ มึงก็คงสิดังแล้วเนาะ บักหนาหล่อแต่โรคจิต มักลักกางเกงใน
อีคุยเอ้ยแม่งเอ้ยไม่อยู่กับกูไอ้สัตว์ไม่เรื่องของกู
คุณตำรวจคะ เอามันออกไปเลยค่ะจับมันไปโรงพักเลยค่ะคุณตำรวจ
มึงเดี๋ยว มึงยายกูมานะมึงเจอกูแน่
เอามันไปเลยค่ะคุณตำรวจ จับมันเลย
ผมต้องขอบคุณคุณฟ้าหลายๆเด้อครับ ถ้าบ่ได้คุณฟ้านี่ ผมแย่แน่ๆเลยครับ
บ่เป็นหยังดอกจ้าอ้าย คนเฮาสมัยนี้ก็แปลกเนาะ มักตัดสินคนที่หน้าตา แต่บ่ได้คิดเลยว่าลึกๆแล้วเนี่ย เขาเป็นคนจั่งใด บางคนน่ะก็อาจจะหน้าตาหล่อแต่นิสัยแย่ แต่กับบางคน หน้าตาอาจจะบ่ได้หล่อแต่ก็มีจิตใจดีแล้วก็เมตตา
ผมก็ต้องขอบคุณคุณฟ้าอีกรอบหนึ่งเด้อครับ บุญคุณครั้งนี้ ผมสิบ่ลืมเลย
โอ้ยบ่เป็นหยังอ้าย สิมาบุญคุณอิหยัง มีอิหยังเราก็ต้องช่วยเหลือกันนั่นล่ะ สังคมมันจั่งน่าอยู่ คันซั้นฟ้าขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้ออ้าย เดี๋ยวมื้อหลังฟ้าสิซื้อยากระใสเส้นตามังกรดำมาฝากอ้ายมืดเด้อจ้า
ครับผม
ไปก่อนเด้ออ้ายหวัดดีจ้า
ครับผม โชคดีนะครับ
ต้นทุนชีวิตเฮามันบ่หลายบ่ได้มีเงินทองพร้อมความสบายวุฒิการศึกษาแค่ปอขี้ไก่ บ่มีใบปริญญาแต่ลูกบ่ท้อขอพ่อแม่มีกินตราบที่บ่สิ้นลมหายใจดิ้นรนต่อไป โอ้ เพื่อคนบ้านเฮา